สวัสดีครับมาพบกันกับสืบสันดรตอน Newcomer นะครับมาเจอกันใน episode ที่ 9 ตอนที่ 9 แล้วนะครับผมลัคนากรกฎนะครับผมโอ้โหช่วงนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจกับ ชาวเชียงรายชาวน่านชาวหนองคายนะครับผมที่น้ำท่วมนะครับ กรุงเทพคิดว่าน้ำอาจจะไม่ท่วมนะครับผมแต่ว่าทางเหนือนี่โอ้โหนอกจากน้ำท่วมแล้วยังเป็นตอนนี้เป็นสงครามโคลนเนาะเขาบอกโคลนมันถ้ามันแข็งปุ๊บเนี่ยมันจะล้างยากเพราะฉะนั้นตอนนี้แบบว่าต้องรีบล้างโคลนออกไปเลยนะครับโคลนพวกนี้มันก็เปรียบเหมือนแอเลี่ยนได้ไหม มันก็ได้เนาะมันก็คือภัยพิบัตินะครับเวลาบางทีเราทำนายเนี่ยเราก็อยากให้คุณแบบว่าลองดูซิว่าสถานการณ์ในตอนนี้อะไรมันคือแอเลี่ยนมันอาจจะเป็นอุปมาอุปไมยอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันเลยครับผมในลัคนาที่ 9 ลัคนากรกฎ 17 กันยายนจนถึงประมาณ 17 ตุลานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนลัคนากรกฎเนี่ยจะเจอภัยพิบัติแบบชาวบ้านเขาไหมนะครับวางลัคนาออกมาให้วางตัวดวงออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับกรกฎก็อยู่ตรงนี้ไปนะครับแล้วก็เราได้ทำ intro แล้วแบ่งดาวออกเป็นทั้งหมด6เฟสด้วยกันแต่มันจะคล้ายกันอยู่3ช่วงนะครับช่วงของดวงดาวที่แบบว่าวิ่งสั้นๆวิ่งสั้นๆนะครับอย่างเช่นในช่วงของ17 กันยาจนถึงประมาณ19 กันยาเนี่ยแค่3วันเองนะครับก็จะเป็นดาวอาทิตย์ที่ย้ายดาวอาทิตย์จริงๆแล้วย้าย17 กันยาจนถึงประมาณ17 ตุลาย้ายยาว1เดือนตามปกติเลยย้ายไปอยู่ที่ไหนครับมาอยู่ที่เรือนของสหัชชะคนรอบข้างนะครับจากที่อยู่ในเรือนของกดุมภะเป็นเกษตรบดีมีหน้ามีตามีความมีเกียรติมีความรับผิดชอบนะครับเป็นถึงเกษตรบดีใช้หน้าตาความมีเกียรติเนี่ยในการหาเงินในการที่จะช่วยเหลือคนหรือว่าต้องหน้าใหญ่ใจโตเนาะเลี้ยงคนอะไรประมาณนี้ต้องแบบเหมือนทำให้แบบดูว่าฉันแม่งมี power อะไรประมาณนี้นะคนกรกฎในเดือนที่ผ่านมาแม้ว่าจะไม่มีเงินก็ตามแต่ต้องรักษาหน้าไว้ใช่ปะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคนลัคนากรกฎเนาะเงินไม่มีไงเพราะหกตกนิดไงใช่ป่ะแล้วก็อาทิตย์อยู่กดุมภะยังไงฉันก็ต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไม่มีเงิน บริจาคให้หน่อยสิใช่ป่ะสมมติว่าไปบริจาคก็อาจจะบอกว่าบริจาคเงินเป็นจำนวนมากแต่ไม่ลงชื่อไม่ลง <laughs> จำนวนอะไรเงี้ยก็คือแสดงความน่าใหญ่ใจโตไว้ก่อนต้องมีเกียรติต้องดูดีไว้ก่อนแม้ถังจะแตกก็ตามนะครับดาวอาทิตย์ย้ายเข้าอยู่ในเรือนของสหัชชะเนี่ยแปลว่า กับคนรอบข้างคุณเป็นคนที่มีความสำคัญกับคนรอบข้างเนาะอาทิตย์มันเป็นความเป็นผู้นำอยู่แล้วเมื่อมันย้ายมาอยู่ในเรือนสหัชชะแปลว่าเราก็ต้องเป็นเจ้าเขาเรียกอะไรนะหัวหน้า ต้องเป็นหัวหน้าต้องเป็นผู้นำนั่นเองผู้นำในไหนในหมู่เครือญาติหรือในหมู่เพื่อนพี่น้องได้หมดนะครับเพราะนั้นอาทิตย์ถือว่ามาทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางจักรวาลนั่นเองนะครับแล้ว1เล็งไปหา8แปลว่าอะไรเอ่ย อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมีการคบหาสมาคมกับคนใหม่ๆได้ไหมได้นะครับ18เป็นการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้เกิดความเป็นสุภะความสุขความเจริญอะไรที่มันทำให้เราโคตร toxic เลยนะปล่อยมันไป เพื่อนบางคนที่แม่งโคตร toxic ต่อชีวิตของเราอะไรที่มันแบบว่าไม่ทำให้ชีวิตเราเจริญนะปล่อยมันไปแล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรามีทั้งอาทิตย์คือดาว แสงสว่างแล้วมีราหูคือความมืดมันมีทั้งสองอย่างเลย นะเพราะฉะนั้นบางทีมันก็อาจจะเกิดความขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์ปรวนแปรได้สำหรับคนลัคนากรกฎสุขก็ยังเป็นนิดอยู่เงินกูก็ไม่มีความรักก็ดูเน่าๆเนาะ เพราะฉะนั้นอารมณ์มันก็เลยอาจจะปรวนแปรไปปรวนแปรมานะอีก3วันดาวพุธย้ายดาวพุธจากเรือนอะไรกดุมภะการวางตัวใช่ไหมเรื่องของการหาอะไรมาขาย อยากทำการเจรจาการค้าขายการสื่อสารดาวพุธเองตกอยู่ในเรือนของกดุมภะเนี่ยมีต้อง3ตำแหน่ง มหาจักรอุจจาวิราชและราชาโชคเดี๋ยวมันจะย้ายมาอยู่รวมกับดาวอาทิตย์ตรงนี้ นะก็ย้ายต่อเข้ามาอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับต่อเข้ามารวมกันกลายเป็น146ในเรือนสหชะแล้ว4มีตำแหน่งคือเป็นเกษตรบดีและมหาอุดด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเราก็เข้ามาอาทิตย์เข้ามาก่อนเอาหน้าเข้ามาก่อนเอาตัวเข้ามาก่อนแล้วปากค่อยตามเข้ามาการเจรจาการค้าขายการสื่อสารการทำสัญญา1-4ข้อตกลงเข้ามา6อาจจะยังเป็นนิดอยู่การเงินอาจจะไม่ได้เยอะแต่เราก็ทำสัญญาข้อตกลงได้มีการเปลี่ยนแปลงมีอารมณ์ปรวนแปรมีการขึ้นขึ้นลงลงมีการถึงไหนถึงกันเพราะว่ามันมี8อยู่ด้วย41แปลว่าในเรื่องของการทำสัญญาข้อตกลง48แปลว่าถึงไหนถึงกันหรือปากจัดเนาะ18แปลว่าอารมณ์ปรวนแปรหรือแปลว่าการเปลี่ยนแปลงเพราะนั้นพอมันเข้ามาอยู่ในสังคมอ่ะพอคนเรามันเข้าไปอยู่ในสังคมอยู่ในกลุ่มเพื่อนอ่ะมันก็ต้องมีแบบว่าเฮ้ยอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ ประมาณนั้นแหละครับการเข้าสังคมมันก็เป็นแบบนั้นการรับผิดชอบต่อสังคมเพราะนั้นถือว่าดาวอาทิตย์และดาวพุธย้ายเข้ามาเนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรจริงๆแล้วของคนลัคนากรกฎเองเนี่ยเดือนนี้ไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะ เพราะว่าดาวเนี่ยมันอยู่ในโซนที่ผมบอกไงว่าอยู่ใน safe zone ตรงนี้หมดแล้วนะครับ4เดือนเป็น safe zone ของพวกทุกๆลัคนานะครับทีเนี้ย เราก็มาดูดาวใหญ่ว่าดาวใหญ่ทำหน้าที่อะไรและสนับสนุนเรื่องอะไรบ้างจริงไหมครับดาวที่เสียของคนลัคนากรกฎเองนั้นมีอยู่หนึ่งดวงด้วยกันนั่นคือดาวเสาร์เลยเพราะดาวเสาร์เนี่ยอยู่ประมาณ2ปีครึ่งตั้งแต่1มีนาปี66ยันไปเลย19พฤษภาปี68นะครับเพราะนั้นมันยังตกอยู่ในเรือนของมรณะมรณะมันแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บแปลว่าการขาดความช่วยเหลือถูกไหมเสาแปลว่ากระดูกและเส้นเอ็นแปลว่าแม่เพราะนั้นต้องระวังสิ่งแรกก็คือระวังกระดูกและเส้นเอ็นของตัวเองนะครับต้องระวังกระดูกและเส้นเอ็นของตัวเองเรื่องของสุขภาพของตัวเองความยั่งยืนของตัวเองอารมณ์ของตัวเองนะครับอันที่สองคือต้องระวังสุขภาพของคุณแม่นะเพราะเสาแปลว่าแม่นะครับ หมดละเนาะมีอยู่แค่นี้คือมันมาในเรื่องของสุขภาพมากกว่า2ปีครึ่งเนี่ยนะมันก็ต้องดูแลสุขภาพของคนที่เรารักเสร็จแล้วเสาตอนนี้นะวางอยู่ที่ไหนอยู่ที่มรณะนี่เลยเพราะฉะนั้นช่วงนี้เลยป่วยไหมเจ็บไหม มีนะ รู้สึกมีคน ลัคนากรกฎเขาเจ็บตะคริวกินเจ็บหลังอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วเกตมันมาปุ๊บปั๊บทันทีทันใดอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็ต้องระวังนะมันอยู่ยาวไปจนถึงประมาณสัก6 ตุลาแล้วหลัง6ตุลามันจะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตนิละเพราะนั้นมันเป็นมรณะปัตตนิ มรณะแปลว่าอะไรแปลว่าป่วยแน่นอน ต้องระวังความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับหรือคุณแม่ป่วยหรือตัวเราปวดหลังกระดูกเส้นเอ็นนะครับเรื่องของความมั่นคงเรื่องอะไรอารมณ์ปรวนแปรต้องระวังเสร็จแล้วหลังจากนั้นหลังจากวันที่6มันย้ายเข้าปัตตนิแปลว่าอะไรมันไปมรณะกับปัตตนิมันก็ไป เหนื่อย หรือว่าเป็นความ อะไรเดียความเหน็ดเหนื่อยความไม่ไว้วางใจกับปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนของเราอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมได้นะครับเสาร์ก็ไปตรงนั้นไปนะครับเพราะนั้นมันก็จะทำหน้าที่ไปทีละนวางทีละนวางเราแปะซอยย่อยการที่ผมเอานวางมาให้ใช้เนี่ยก็เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่า2ปีครึ่งเนี่ยดาวเสาร์บอกตกอยู่ในเรือนมรณะแต่มรณะของคุณมันมรณะเรื่องอะไรโอเคปะ นี่แหละที่ในเพจและในคลิปของผมทุกวันนี้เป็นเรื่องนวางละอยากให้คุณ เราอยู่กันมา12ปีแล้ว <laughs> นะวันนั้นบอกไปว่าเพจผมอะ Guardian Angel เนี่ยทำมา12ปีแล้วเพจองแม่จิมมี่ทำมาประมาณ6ปีนะครับ YouTube ก็ทำ6ปีเหมือนกันนะครับเราก็มีคนฟังอยู่จำนวนหนึ่งที่ยังเป็นขาประจำของเราแล้วก็ชอบทำในลักษณะแบบนี้นะครับเขาก็อยากได้ความรู้แบบนี้ด้วยนะครับผมก็บางทีสิ่งที่ผมไม่อยากเขียนใน YouTube เนี่ยไม่ใช่ใน Facebook เนี่ยก็คือบอกว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงละเพราะฉะนั้นจากการที่ผมต้องเขียนบรรยายทุกวันนะครับเขียนบรรยายทุกวันกลายเป็นว่าผมก็มาทำเป็น YouTube แทนปรากฏว่ายังมีคนเก่าๆเขาบอกว่าไม่มีเวลาฟังไม่ได้ต้อง ดูที่เขียน กลายเป็นผมต้องทำงาน2อย่างเนาะก็ไม่เป็นไรถ้ามีเวลาว่างผมก็ทำให้ทุกวันนี้เลยกลับมาทำเป็นการเขียนดวงชะตาให้นะครับเขียนบรรยายให้ว่านวางมันเป็นอะไรยังไงทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าผมใช้คำว่านวางเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมเพราะว่าอะไรเพราะดาวใหญ่ๆอย่างเช่นดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวมฤตยูหรือดาวราหูเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะอยู่ตรงไหน ใช่ป่ะเรารู้แต่เขาก็อยู่มรณะแต่มรณะเรื่องอะไรล่ะเราจะได้จับทางให้ถูกนะครับวันนี้คุณได้ดูเพจของผมเนี่ย YouTube เพราะช่องผมเนี่ยคุณรู้คุณเข้าใจคุณจะรู้วิธีการแก้ปัญหาให้ถูกทางนะครับมนุษย์อยู่นะครับอยู่ในเรือนของลาภะลาภผลเนาะคุณต้องได้ลาภถ้าไม่ได้ลาภก็สูญเสียลาภตอนนี้มนุษย์อยู่ตรงนี้ทั้งปีจนถึงนู่นในปีหน้ากลางปีก็มาเป็นสุภะแสดงว่ามนุษย์ยูเนี่ยทำงานดีนะ ใช่ป่ะเพราะว่ามฤตยูเนี่ยมันแปลได้สองความหมายหมดหรือมีมาก แปลว่าตายหรือแปลว่าเพื่อนเยอะอ่ะได้หมดนะครับทีนี้มันเป็นลาภะเป็นมนุษย์ยูลาภะแปลว่าลาภใหญ่ลาภใหญ่ทำให้เกิดสุภะ ก็แปลว่าความสุขความเจริญใช่ป่ะ มีลาภแล้วดีใจไหมกับคนตายแล้วดีใจป่ะ มันก็คนละเรื่องกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยตีความว่าน่าจะมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภใหญ่นะครับในปีนี้นะสำหรับคนกรกฎพฤหัสล่ะพฤหัสเองอยู่ในเรื่องของลาภะผู้ใหญ่มาช่วยสนับสนุนมีเรื่องของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตมีเรื่องของการที่จะใช้ความรู้ความสามารถในการที่จะนำพาซึ่งลาภผลมาให้แล้วตอนนี้ลาภผลของคุณพฤหัสไปที่ไหนครับไปอยู่ที่สัจฉะแสดงว่าเรากำลังจะใช้ความรู้ความสามารถของเราไปกระจายไปยังคนรอบข้างไปบอกไปสอนคนรอบข้างคุ้นๆใครวะเนาะประมาณนั้นอะใช่ไหมครับพฤหัสนั้นคือผู้ใหญ่อาจจะมาเป็นลาภะแล้วตอนนี้มาเป็นลาภะสัจฉะนั่นแปลว่าลาภที่ได้อาจจะมาจากผู้ใหญ่อาจมาจากผู้ชายอาจจะมาจากคนที่มีความรู้คอยช่วยเหลือเราก็ได้นะครับราหูล่ะราหูตกอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญคิดแปลกแตกต่างไม่เหมือนใครถูกไหมและราหูตอนนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่พันธุ ต้องการแปลกกว่านั้นอีก แปลกเท่านี้กูไม่พอ ใช่ป่ะสุภะแปลว่าความสุขความเจริญคิดแปลกแตกต่างการเดินทางรถยนต์นะครับสุภะมาเป็นพันธุแปลว่าคุณเองอาจจะแบบว่าเฮ้ยมองหารถลองมองหาการเคลื่อนที่อยากไปเที่ยว อยากไปเที่ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไปเที่ยวไหนแดนหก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 ก็คือน้ำฝนน้ำฝนน้ำทะเลไปเที่ยวทะเลไฟดินลมน้ำไฟดินลมมีลมพัดสบายใจออกใต้ตกเหนือออกใต้ตกทิศตะวันตกลมพัดเย็นสบายใจมีน้ำฝนรองรับ ทิศนั้นคือ ที่อาใดที่อันใด <laughs> เนาะนะวิธีแปลความหมายนะนะบอกโหราศาสตร์นี้ถ้าคุณรู้คุณจะสนุกกับมันนะครับราหูตกอยู่ในเรือนของสุภาความสุขความเจริญกับพันธุคือการเปลี่ยนแปลงเรื่องบ้านเรื่องการตกแต่งบ้านเรื่องสิ่งแวดล้อมได้ไหม ได้นะครับอาจจะมีเกณฑ์ในการวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตลอดเวลาหรือว่าจากการเกี่ยวกับเรื่องของคนที่บ้านนั่นเองนะครับราหูเป็นแบบนี้พฤหัสมฤตยูและเสาร์เมื่อกี้ที่บอกว่าเขาเป็นมรณะมรณะในมรณะแล้วค่อยมามรณะในปัตตานีนะครับนี่คือดาวใหญ่ที่ทำหน้าที่4ดวงนะครับที่เหลือก็คือดาวเล็กละพอวันที่17กันยาดาวอาทิตย์ย้ายอยู่ทั้งช่วงเลยเกี่ยวกับเคลื่อนเกี่ยวกับคนรอบข้างพอวันที่19ดาวพุธย้ายก็การเจรจาการค้าขายเข้าไปคุยเข้าไปทำสัญญากับคนรอบข้างขายอะไรไม่ได้ขายเพื่อนมึงอ่ะนะเสร็จแล้ววันที่21กันยาย้ายต่อคือดาวศุกร์ดาวศุกร์ย้ายมาเป็นเกษตรบดีจากศุกร์นิดเมื่อกี้นี้ย้ายต่อมาเป็นศุกร์เกษตรบดีแล้วโอเคถือว่าสวยและรวยมากถือว่าสวยและรวยมากในบ้านตัวเองอ๋ออยู่คนเดียวมันสวยอยู่คนเดียว เนาะ 6พันธุแปลว่าต้องล้างบ้านวะ ต้องทำความสะอาดเป็นไปได้นะถ้าสมมติว่าคนลัคนากรกฎ แล้ว น้ำท่วมใช่ป่ะ พอน้ำท่วม มันก็เป็นได้ทุกคนอ่ะเนาะเราก็วิเคราะห์ตามข่าวเนาะเพราะฉะนั้นมันก็เรื่องเบสิกทั่วๆไปเมื่อน้ำท่วมเราก็ต้อง6 rearrange ใหม่ในเรื่องของความสวยความงาม6เป็นเกษตรบดีถูกไหมครับ6ก็เป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนนี้นะครับอยู่ในเรือนนี้โอเคเนาะ อ๋อประมาณนั้น เอาหายหมดเลยเว้ย <laughs> นะเพราะฉะนั้น6เป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนนี้นะครับอยู่ในเรือนนี้เพราะนั้นก็ถือว่ามันเป็นเรือนอะไรครับพันธุบ้านอาจจะมีเรื่องของการตกแต่งบ้านซ่อมรางน้ำน้ำฝนอะไรประมาณนี้ได้ไหมได้นะครับผมหรือเป็นเรื่องของการขวนขวายหาการเงินและขวนขวายหาความรักได้นะครับไม่มีปัญหานะแต่พอดูตีโกนตรงนี้ปุ๊บมันกลายเป็นตีโกนอะไรเอ่ยมันกลายเป็นตีโกนสังหารนะครับตีโกนสังหาร6 3 7นะครับหาเงินมาได้รวดเร็วก็ใช้ออกไปอย่างรวดเร็วทันใจสบายมาก นะครับเพราะนั้นมันมีตีโกนของเขาอยู่อันหนึ่งนะครับก็เรียกว่าตีโกนสังหารคือหาเข้ามาได้แค่ไหนเหนื่อยที่จะหาเข้ามานะสุดท้ายก็หมดใช้ออกไปก็แสดงว่ายังโอเคอ่ะคือใช้เร็วอ่ะคือบางทีถ้าเรารู้จักว่าตีโกนเนี่ยทำหน้าที่แบบนี้เฮ้ยเบรกยังไงดีวะ ใช่ป่ะเราก็ต้องเบรกไม่ให้มันใช้เร็วเกินไปคิดก่อนที่จะทำคิดก่อนที่จะจ่ายไม่ใช่ว่า 9.9 ผ่านไป 10.10 มาซื้ออีกแล้ว มีเปเดอีก ใช่ป่ะเพราะนั้น มันอยู่ที่เรานะเรารู้แค่ตรงนี้ล่วงหน้าว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะต้องมีอะไรที่เร็วไวเข้ามานะครับประมาณนี้นะเสร็จแล้วไปต่อกันที่ดาวพุธย้ายนะครับย้ายเร็วมากจากเมื่อกี้19นะผม19เนาะ6 ตุลาย้ายอีกแล้วว่า6 ตุลาจนถึงมา24 ตุลาย้ายเสิร์ชเข้าที่ไหนก็เข้าที่พันธุเหมือนเดิมนะครับมาอยู่รวมกับดาวศุกร์นะศุกร์กับพุธอยู่รวมกันก็เป็นดาวธาตุน้ำฝนใจเย็นทั้งคู่นะครับตีโกนก็เป็นตีโกน3 7 6 4อาจจะเป็นการพูดเร็วขึ้นการเจรจาสัญญาข้อตกลงมากขึ้นกล้าได้กล้าเสีย ก็มาพุธเหมือนเข้ามาช่วยศุกร์เนาะแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของก๊กโจรอยู่ดีว่าก๊กโจรมันเป็นก๊กโจร ไต เรียกว่าอะไรวะตีก๊กโจรตีโกนสังหารโอ้โหติดอยู่ที่ลิ้น เนาะ ก๊กโจรตีโกนสังหาร ลองพูดดิลองพูดดิ ไหนลองพูดดิ ก๊กโจรตีโกนสังหาร เนาะก๊กโจรตีโกนสังหารก๊กโจรตีโกนสังหาร ใครพูดได้เดี๋ยวให้บาท จกเนี่ยพอพูดแบบเป็นจกโกนเอาใหม่นะ ก๊กโจรตีโกนสังหารก๊กโจรตีโกนสังหารก๊กโจรตีโกนสังหารจกโกนนะกลายเป็นจกโกนไปแล้ว นะครับสนุกสนุกนะ ก๊กโจร รวดเร็วทันใจตีโกนสังหารมาก็หมดไปนะครับก็ไม่เป็นไรดีกว่ามันไม่มีแล้ว ก๊กโจรทำงานนะครับอ่ะเพราะนั้นถือว่าดาว พุธดาวศุกร์ที่ย้ายเข้ามาก็มาเรื่องบ้านมาเรื่องของการเจรจาค้าขายบ้านได้ไหมได้สี่มาอยู่เรื่องของพันธุขายบ้านขายที่ได้ไหมได้นะขายบ้านขายที่ได้เนาะอย่างเงี้ยพอเข้ามาปุ๊บมันเป็นก๊กโจรตีโกนสังหาร เราพูดเด็ <laughs> ใช่ป่ะนั่นแหละแล้วคุณจะรู้ว่า มันก็น่าจะขายได้ว่ะใช่ไหมเพราะสี่มันเข้ามาเจรจาค้าขายมีอะไรขายหมดเลยนะประมาณนั้นเสร็จแล้วไปในเฟสที่5กันในเฟสที่5เนาะในเฟสที่4เราจะเห็นว่าเสาย้ายมาอยู่ตรงนี้ละนะก็มา เรื่องของปัตตานีนะครับก็คือเป็นมรณะปัตตานีก็ต้องระวังคู่ครองของเราป่วยเนาะระวังเรื่องของการที่แบบว่าไม่มีคนไม่มีความ ยับยั้งชั่งใจอะไรประมาณนี้แล้วก็คนสนับสนุน เรื่องของสุขภาพของแม่ประมาณนั้นนะครับเสร็จแล้วพอไปในเฟสที่5นะมันมีดาวเกตย้ายดาวเกตย้ายจากที่เคยอยู่ในเรือนของอลิอุปสรรคศัตรูอะไรวะแป๊บเดียวมีอะไรเกิดขึ้นมามีศัตรูที่แบบมองไม่เห็นนู่นนี่นั่นทำไมฉันทำอย่างนั้นไม่ได้ทำไมมันมีอุปสรรคตอนนี้อุปสรรคย้ายออกมาอยู่ตรงนี้9ตุลานะครับจนถึงวัน4ธันวาย้ายมาอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารก็เป็นเรื่องของการมีปุตตะบริวารเข้ามาช่วยเหลือเราหรือเราต้องไปเข้าช่วยเหลือบริวารเราละแล้วดูมันก็จะเกิดตีโกนใหม่ขึ้นมา จะเกิดตีโกนใหม่ขึ้นมาอีกละตีโกนเยอะที่ผายเลย <laughs> นะตีโกนใหม่ตีโกนเก่าตีโกนนี้ก็ยังมีอยู่ละเนาะเดี๋ยวเราต้องลบทิ้งใช่ป่ะเดี๋ยวคุณจะไม่รู้เนาะตีโกนเมื่อกี้มีตีโกนนี้อยู่ใช่ป่ะตีโกนสังหารมาใหม่ <laughs> มาใหม่ตีโกนอีกอันนึงคือเรียกว่าตีโกนส่งเสริม ไอ้ตีโกน ส่งเสริมถูกละส่งเสริมลัคนาเพราะนั้นมันก็จะไปเป็นลัคนาบวก8บวก9 8 9แปลว่าอะไรครับ8 9แปลว่าทำเพื่อตัวเองเห็นประโยชน์ส่วนตัวดีกว่าประโยชน์คนอื่นคือ ถ้ามองในแง่ดีก็คือเราช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อนเสร็จแล้วเราค่อยไปช่วยคนอื่น กับถ้าทำนายแย่คือเห็นแก่ตัว นะครับเพราะนั้น มันก็แล้วแต่เราจะคิดเราจะทำนะครับส่วนใหญ่8กับ9 8มันแปลกไงบางคนอาจจะมองว่า ไม่ใช่เรื่องอ่ะใช่ป่ะเป็นเรื่องอะไรแปลกๆเกตคือปุ๊บปั๊บทันทีทันใด8 9ก็เลยอาจจะแปลว่าการปุ๊บปั๊บทันทีทันใดในเรื่องของที่มันเกิดความ สุขสบายใจเป็นสุขภาพความสุขความเจริญแล้วมีผลเข้าสู่ลัคนาเรามันก็เลยอาจจะมองว่าเราทำอะไรแบบว่า ปัจจุบันทันด่วนแล้วทำให้เราได้ความสุขได้ความดีมาแต่เราอาจจะลืม ใช่ป่ะเฉลี่ย ความสุขไปให้คนข้างๆอย่างเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นคนอื่นมันก็มองเราว่าเฮ้ยไม่เห็นแก่ตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ป่ะประมาณนั้นนะครับผม เพราะฉะนั้น ก็อย่างที่บอกเนาะก็ 8 9นะครับมีตรีโกณนี้โผล่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็ถือว่า9ย้ายมาดีย้ายมาเป็นปุตตะบริวารสิ่งดีๆกำลังจะตามเข้ามาอาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภได้ไหม เนาะรอคำนี้อยู่ใช่ปะใช่เนาะเพราะว่าเกตก็มาเป็นปุตตะไง6ก็เป็นเกษตรบดีใช่ป่ะ8ก็อยู่ตรงนี้ ใส่มู ได้กี่วันนะ <laughs> ย้ายมาได้แค่วันเดียว 17 16 17จะเปลี่ยนละดาว ไม่ใช่มันได้เยอะกว่านั้นเพราะเดี๋ยวดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าอยู่ในเรือนนี้ใช่ไหมเพราะนั้น8 9 6ก็ยังทำหน้าที่ต่อไป แหมตกใจกันละสิเพราะว่าดาวศุกร์ในวันที่16ก็ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของ ปุตตะนั่นแหละที่ผมบอกว่า6คือการเงิน7 8กับ9อยู่ตรงนี้ยิงเข้าลัคนามีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนเข้ามา ใช่ไหมเพราะว่าวันนี้วันที่10เนี่ยจนถึง16เนี่ยมันเข้ามาเจอกันแล้วล่ะมันเข้ามาเจอกันแต่ศุกร์ก็ยังเป็นเกษตรบดีถือว่าดีในเรื่องของบ้านใช่ป่ะเสร็จแล้วหลังจากนั้นดาวศุกร์ย้าย16จนถึง9พฤศจิกาย้ายเข้าก็จะเจอมุมนี้อยู่ดี ยาวๆเลยเพราะนั้นถือว่าดี <laughs> ถือว่าดีเพราะ6คือการเงินสิ่งที่เราต้องการให้มันโยกถึงกันไงใช่ป่ะถ้าอย่างตรงนี้มันอยู่เป็น6เกษตรบดีมันยังไม่ได้โยกเข้าหาลัคนาเราเห็นไหมมันโยกไปนู่นเลยวินาศนู่นใช่ป่ะแต่ถ้า6มันเข้าปุตตะมันโยกเข้าหาสัจชะแล้วมันเด้งเข้าหาเราหรือการทำตรีโกณมันเด้งเข้าหาเราเลยแสดงว่านี่แหละเวลาที่ฉันรอคอย นะครับเพราะนั้นจะสรุปง่ายๆเลยเนาะคนลัคนากรกฎเองดาวไม่ได้เสียหายอะไรเลย ดาวที่เสียหายคือดาวเสาร์ดวงเดียวที่เราต้องระวังเรื่องของสุขภาพนอกนั้นเราใช้ วิชา ตัวเบาของเราไปเรื่อยๆนะครับ1เข้าอยู่ในเรือนของสหชะแปลว่าเป็นผู้นำนะครับ4เข้าในเรือนของสหชะแปลว่าเป็นการเจรจาค้าขายการทำสัญญากับคนรอบข้าง6เข้าอยู่ในเรือนพันธุสร้างบ้านปรับปรุงบ้านเปลี่ยนแปลงบ้านหรือซื้อขายบ้านได้เงินจากบ้านหรือขวนขวายหาความรักนะครับ4เข้ามาช่วยในเรื่องของการเจรจาค้าขายมากขึ้นนะครับเกตหลุดออกจาก อลิตรงนี้นะครับมาเข้าสู่เรือนปุตตะถือว่าดีแล้วสุขการเงินตามมาถูกหวยแน่นอนสวัสดีครับ